ไปดูการทำงานของอย.นะคะลงพื้นที่สงขลาค่ะอย.ลงพื้นที่สงขลานะคะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานให้กำลังใจการปฏิบัติหน้าที่ยื่นยืนยันนะคะในส่วนของความพร้อมพัฒนาศักยภาพการันตีความปลอดภัยของคนไทยจากผลิตภัณฑ์สุขภาพนำเข้าค่ะ ดร.วัฒนศักดิ์สอนรุ้งผู้อำนวยการกองด่านอาหารและยาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยารวมถึงสื่อมวลชนจากส่วนกลางและในพื้นที่จังหวัดสงขลาเดินทางลงพื้นที่ณโรงพยาบาลสะเดารวมถึงบริเวณด่านอาหารและยาสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อตรวจเยี่ยมการทำงานพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลกระบวนการทำงานร่วมกันของหน่วยงานในแต่ละพื้นที่โดยมีเภสัชกรหญิงวิไลวรรณสาครินรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาและมีเภสัชกรหญิงพรพักวรกุลหัวหน้ากลุ่มงานบริการด่านอาหารและยาภาคใต้เภสัชกรนพดลอัครนพหงษ์หัวหน้าด่านอาหารและยาสะเดาประดังเบซาและบ้านประกอบร่วมกันให้ข้อมูลผลการดำเนินงานของด่านยาและอาหารท่าเรือน้ำลึกสงขลาท่าอากาศยานหาดใหญ่ด่านสะเดารวมถึงด่านอื่นๆในจังหวัดสงขลา
สำหรับด่านยาและอาหารสะเดานะครับเป็นด่านที่มีหน้าที่กำกับดูแลการนำเข้าผลิตภัณฑ์สุขภาพและป้องกันไม่ให้มีการลักลอบนำผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ขออนุญาตหรือไม่ได้มาตรฐานเข้ามาในประเทศไทยซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีใบขนสินค้าขาเข้าจำนวน สี่พันแปดร้อยหกสิบหก ใบขนรวม ห้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบ รายการคิดเป็นมูลค่าการนำเข้ากว่า แปดจุดเจ็ด พันล้านบาทต่อปีโดยผลิตภัณฑ์สุขภาพที่นำเข้ามากที่สุดนะครับได้แก่ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทางนี้นะครับด่านอาหารและยาสะเดาได้มีการตรวจสอบการนำเข้าผลิตภัณฑ์สุขภาพผ่านระบบ National Single Window หรือว่า เอ็น เอส ดับเบิลยู โดยเชื่อมโยงข้อมูลการนำเข้าของกรมศุลกากรนอกจากนี้ครับจะมีการตรวจวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยชุดทดสอบเบื้องต้นและเก็บตัวอย่างส่งตรวจวิเคราะห์ณห้องปฏิบัติการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สองสงขลาหากผลวิเคราะห์ไม่ได้มาตรฐานก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและกรณีอาหารที่มีผลตรวจวิเคราะห์ไม่ได้มาตรฐานจะถูกนำเข้าระบบกักกันของด่านอาหารและยาเพื่อเฝ้าระวังสินค้าที่จะนำเข้าครั้งต่อไปอย่างเข้มงวดครับ
ดร.วัฒนศักดิ์สอนรุ้งผู้อำนวยการกองด่านอาหารและยาเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะได้นำสื่อมวลชนมาด้วยเพื่อสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนให้มั่นใจถึงการทำหน้าที่ของอย.ว่าด่านอาหารและยาได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถในการตรวจสอบคัดกรองผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้มีความปลอดภัยทั้งการใช้เครื่องมือแพทย์อาหารยาเครื่องสำอางหรือแม้กระทั่งสมุนไพรชนิดต่างๆทั้งนี้ในปัจจุบันมีการนำเข้าเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาทำงานเพื่อให้กระบวนการต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีความเที่ยงตรงมากขึ้น ส่วนการลงทุนทางด้านการพัฒนาศักยภาพด่านกับโปรเจกต์ One ด่าน One Lab One Day ซึ่งเป็นโครงการที่จะมีแลบไว้ประจำด่านในการเก็บตัวอย่างส่งตรวจและให้ผลตรวจออกมาภายในหนึ่งวันเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพรวมถึงเป็นการยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคได้มากขึ้นโดยเฉพาะสินค้าผักและผลไม้โดยขณะนี้อยู่ในกระบวนการหารือกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ณวันนี้เนี่ยหลายกระบวนงานของอย.หรือของกองด่านเองเนี่ย ผู้นำเข้าหรือผู้แทนออกของสามารถทำการได้จากทุกที่ทั่วโลก ต้องต้องพูดอย่างนี้แหละเพราะว่าเป็นระบบ e-submission แล้วนะครับส่วน ในอนาคตเราก็จะพัฒนาเพิ่มระบบให้ให้เป็นระบบดิจิตอลทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกระบวนงานนะครับ ผมคิดว่าณณเวลานี้เนี่ยเทคโนโลยีมันมีความล้ำสมัยไปแล้วเรื่องของไม่ว่าจะเป็นชุด test kit เขาก็พัฒนามาความเที่ยงตรงก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนของการลงทุนทางด้านการทำวันด่าน One Lab One Day เนี่ยมีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้วตอนนี้เรากำลังคุยกับ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านเลขาได้นำทีมไปเพื่อหารือร่วมกันว่าเราจะมีระบบการจัดการยังไงในการส่งตัวอย่างส่งตรวจแล้วเพื่อให้ผลตรวจออกภายในหนึ่งวันอันนี้เรามีการพูดคุยในในส่วนกลางกันแล้วนะครับ คือถ้าตรงนี้บรรลุผลสำเร็จก็จะยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องผักผลไม้นะครับที่นำเข้าในประเทศเรานะ